อีกหนึ่งเพลงแล้วทิ้งท้ายสำหรับผมนะ อันเนื้ออันเนื้อ เออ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 เฮ้ เฮ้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 โอ้โหมึงแลกโนรากันเลยวะเฮ้ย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 เฮ้เฮ้ ไอ้มึงนอนเลยก็ได้มึงนอนกันเลยก็ได้นะ
รุ่งเรืองทองมาแล้วจ้า
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาช่วยกินเนื้อมาแล้วเฮ้ย ทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้สำหรับผมด้วยนะขอบคุณสำหรับพี่ยายด้วยจับมือนะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หมาเนื้อหมาเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันละเนื้อวัวเออเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยติดมันเนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาหาติดฟันละติดฟันละติดฟันแต่ก็ยังอยากกินไก่กินไก่อะเนื้อไก่อะเนื้อไก่อร่อยดีอะเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมีนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กินแล้วมันละทุกเนื้อ แล้วเนี่ย ก็อยากได้อยู่เนื้อเดียวว้าว เนื้อ เนื้องอกเนื้องอก สักทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่มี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 ไม่
เนื้องอกเนื้องอกเนื้องอกฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะเนื้องอก
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เนื้องอกเฮ้ย
เนื้องอกฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้องอกเนื้องอกเนื้องอกฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะเนื้องอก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 
ใครเป็น เฮ้ย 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 เป็นเนื้องอกใจเย็นแล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวอีกแล้ว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียว หยุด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  ขอบคุณด้วยสำหรับ พี่เชลมาด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่อาร์นักร้องมาแล้วก็แดนเซอร์ด้วยนะฮะ ทีได้กับเพลงนี้กับทีมงานด้วยอยากเจอกับเธอก็เธอก็เธอก็เธอทุกทุกวันหัวใจหัวใจอยากเอามาเกี่ยวกันนะเป็นเธอเป็นเธอ อยากมันอยากมันเลยช่วยกันไปแล้วจับไก่จับไก่อะจับไก่เอ้ยจับไก่มาให้เธอกินเอ้ยไม่กินนะไม่กินนะลูกชิ้นก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็เอามาละทุกเนื้อ แล้วนี่ อยากได้อยู่เนื้อเดียวเว้ย
งอชี้มาตามพี่
จะากสีตุ้ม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 ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยหมดหมดไม่มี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 หมดไม่มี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 เอ้ย
เนื้องอกเนื้องอกเนื้องอกฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เนื้องอกฉันจะเป็นใครจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้องอกมาไงบ้าง
อยู่ที่ไหนจ๊ะชอบพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดินมาเดินมาเดินมาแล้วเป็นเนื้องอก แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าเราจะดีสักแค่ไหนไม่ได้หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แต่ว่าเธอจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียวเอ้ยเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ที่อยู่ที่ไหน เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ที่อยู่ที่ไหน
เนื้อคู่
อยู่ไหนอยู่นี่ป่ะ เอ้ย นี่ไงนี่ไงเดินมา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 เป็นเนื้อคู่ ขอบคุณด้วยนะขอเสียงตบมือสักนิดหนึ่งกับทีมงานแดนเซอร์นะฮะโอ้ย